ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ชิวไม่สนโลก รู้ไหมว่าลืมอะไร
อุ๊ย เออ ที่รักดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะ ลืมอะไรวะ วันเกิดใช่ไหม เดือดเลย แต่งหน้าแนวใหม่ ทำสีผมใหม่ ใจเย็นก่อนนะ
จะ ไม่ ทนแล้ว
เร่งแอร์หน่อยเนาะ โอ้ร้อนเบอร์นี้ต้องแอร์เบอร์ไหนเนี่ย
เบอร์5
ฮะ
5เฮออะไร5เบอร์5บอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนตั้งนานแล้วเนี่ย
เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ยิ่งเปลี่ยนยิ่งประหยัดยิ่งลดร้อน
แค่นี้ก็จบ
ยัง ปิด ไฟเนี่ยไม่ใช้ก็ปิดซะปรับ อุณหภูมิ 26 องศาก็พอปลด ปลั๊กเนี่ยปลดด้วยแล้วก็นี่
ปลูกต้นไม้ด้วย ช่วยได้เยอะ ให้รักช่วยลดร้อน
ลืมอะไรปะเนี่ย
ลืมร้อนแต่วันครบรอบอะไม่ลืมนะ
เพื่อโลกเพื่อรักที่เย็นฉ่ำหัวใจ ฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5